ก็มาทำงานในไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กับที่นู่นล่ะครับเราเคลียร์อะไรลงตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องสัญญงสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อไม่ก็คือกับที่นู่นคือถ้ามีงานก็บินไปบินมาอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคือแค่จะกลับมา
อ๋อ
พักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
อย่างงานที่นู่นมันยังชุกอยู่ไหมครับพี่ไมค์ค่ะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
อืม
กลับมารับที่ไทยเพราะว่ากระแสแฟนๆคิดถึงด้วยไหม
ชิว
เออ
ๆก็ <laughs> ด้วยส่วนหนึ่งนะแฟนๆคิดถึงด้วยก็เลยกลับมาที่ไทยซะหน่อยครับผม
ก็เลยประเดิมกับพี่พีไปเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
feedback ดีมากครับรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับผมก็คือเอ่อ พอได้ไปทำงานกับพีพีแล้วน้องก็น่ารักมากแล้วก็ตัว เอ็ม วี เนี่ยก็คือออกมาดูดีเลยแล้วก็ก็ชอบด้วยอะไรเงี้ยผมก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีเป็นครั้งแรกที่ได้ลองเอ่อทำ เอ็ม วี เป็นครั้งแรกที่เป็นเพลง เอ็ม วี เนาะ ใช่ใช่
เขาท้าบทามอยู่นานไหมครับเราถึงยอมใจอ่อนที่แบบไปเซอร์ไพรส์เนี่ย
จริงๆไหมอะรู้จักพี่เบลอยู่แล้วพี่เบลสุคนเนาะเอ่อซึ่งก็ค่อนข้างสนิทกันและทีนี้เนี่ยพี่เบลเขาก็เออมาถามทางผู้จัดการว่า
อ๋อ
เออ ไมค์มาไหมอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นคือไมค์อยู่ไทยพอดี
อืม
แล้วคือหลังจากที่ถ่าย เอ็ม วี เสร็จอะไมค์ก็บินบินกลับต่างประเทศเลย
อืม
แต่มันเป็น
แต่พี่ๆก็ช็อต feel บนเวทีมากเลยนะที่เรามาเซอร์ไพรส์เขาอะ
อ่ะ
<laughs> ยังไงถึงเราเราเราไม่เราไม่ยอมบอกเขาเลยเหรอเราจะแอบมาเซอร์ไพรส์
คือปีนี้ผมบินค่อนข้างเยอะผมก็จะอยู่แบบไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ยเอ่อแล้วก็ พอดี รู้แหละว่ามีมีมีคอนเสิร์ต meet and greet ของพีพีอะไรเงี้ยแล้วพี่เบลก็เคยคุยกับพี่เบลว่าพี่เบลเดี๋ยวผมจะหลอกพีพีนะว่า เนี่ยอยู่ญี่ปุ่นไปไม่ได้ไปไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ เออ
พีพีก็แบบ อะไรอย่างงี้ผมก็เลย อ่ะโอเคแกล้งสำเร็จแต่วันนั้นน่ะมันมีเกือบหลุดอันนึงคือมันมี คือ เลขาสนิทผมอะ
อืม
เอ่อเขาดันโพสต์ว่าเขาอยู่เมืองไทย
ก็เลยโป๊ะ <laughs> โป๊ะหนึ่งเหรอ
ทีนี้พีพีก็เลยทักมาว่ารู้นะว่าอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยผมก็แบบ
เออ เออ
ตายแล้ว
เออ
แต่คิดทันก็เลยบอกไปว่าอ๋อไม่ไม่ไม่เลยขากลับมาก่อนอะไรเงี้ยพี่ยังแบบเคลียร์งานอยู่
เออ
อ่า
ที่
เออ
ที่ญี่ปุ่นอยู่อะไรเงี้ยยังยังยังไปไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่บินตรงจีนต่อเลยอะไรเงี้ย อ่าแล้วก็บินกลับมาแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วหลังจากนั้นก็บินบินตรงจีนต่อเลย
moment บนเวทีตอนนั้นเป็นไงบ้างไหมตอนขึ้นไปบนเวที
อืม
หมายถึงผมงงไหม
เป็น moment
moment moment moment
อ๋อ
moment moment
รู้รู้สึกยังไง
อ๋ออ๋อ
บนเวทีตอนนั้น
มันมีความเขินกันเกิดขึ้น
คือ moment จริงๆแล้วหลังเวทีอ่ะก็คือ
เออ
ไม่รู้ว่าใครจะให้คิวคิวเข้าคิวออกอะไรยังไงคือตอนแรกผมจะวิ่งวิ่งออกไปหลายรอบแล้วแต่ก็แบบ
เออ
อ่าฮะ
ก็โดนดึงเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็อ่ะออกไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ยไม่รู้หรอกว่าคิวไหนอะไรยัง
เออ
แต่หน้าเวทีก็โดนพีพีแบบว่าหยอดหลายหลายมุกหลายรอบเหมือน
ไง
เออ
กัน
ก็ น้องชอบแกล้ง
เออ
เออพี่ไมค์ก็ดูเขินจริง
ดูเขินอยู่
ก็ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วก็คือแบบว่าใคร
อืม
ใครก็หยอด
คนมีคนมีคนมาแกล้งมีคนมาอะไรเงี้ยก็
ก็เขิน
โดนพีพีตกไหมคะ
เพราะว่า
<laughs> ตรงถ้าตกตกตรง
มีคน
เออ
นั้น
เ
โดนตกอ่
น้องน่ารักน้องน่ารัก
พีพีบอกว่า
า
ออ
ทำไมพี่ไมค์น่ารักจังตอนนั้น
อืม
มีแต่คนอิจฉาพี่พีคอนเสิร์ตเนี้ย
อ่า
อ๋อ อ๋อ
<laughs> มีแต่คนอิจฉานะ
ครับ
เขาแพรวพราวไหมคะไมค์เพราะคนก็ชอบบอกว่า
เออ เออ
พีพีเขาแพรวพราวมาก
เออเขาอยู่กับใคร
น้องเป็นคนน่ารัก
อืม
อืม
เขาแพรวพราวไหมล่ะ
แพรวพราวแปลว่าอะไร
แบบว่ามีเสน่ห์
แบบมีเสน่ห์แบบใครใครได้เห็นแล้วก็ตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อแบบมีเสน่ห์มีคริสมาอ๋อ่อ๋อใช่ใช่
ใช
เก็บต้องภาษาแล้วไป
ใช่ใช่ใช่
ตอนตอนถ่าย
เกือบ
โอเค
เอ็ม วี ด้วยกัน
เกือบช็อตละ
ตอนถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันมีความเขินหรือว่ามีแบบซีนไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ
เออ
ยาก
เอ่อก็คือเจอกัน วันแรกเวิร์กช็อปของน้องก็จะนิดมีนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ยังดีที่มีเวิร์กช็อปวันนั้นไม่งั้นตอนไปถ่าย
ตกใจ
เอ็ม วี ผมก็ไม่น่าจะเล่นยากอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอเล่นเล่นไปเนี่ยน้องเขาก็แบบว่าเอ่อด้วยความ nice ด้วยแล้วก็ความ friendly ของน้องด้วยอย่างเงี้ยเราก็แบบ relax ขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
จุดไหนของพีพีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเขินจังอะไรอย่างเงี้ย
อย่าพูดดิกูเขินแล้วเนี่ย
แล้วมันแยก แล้วมันแยกประสาทด้วยเหรอ
พิมพ์ผิด
เอ่อ
แยกประสาทได้ไง
จุดไหนแล้วฮะ
มองตารอยยิ้มหรืออะไรต่าง
ก็ ก็เวลายิ้มมั้งครับใช่ก็เวลาน้องเขายิ้มน้องเขาอารมณ์ดีคือน้องเขาเป็นคนอารมณ์ดีเวลาอยู่ในกองเงี้ยคือทุกคนก็จะอารมณ์ดีตามไปด้วยอะไรเงี้ย
ๆครับ
เป็นการแพ้รอยยิ้มของพีพีไปเลยในตัวใช่ไหม
อ่าใครๆก็แพ้แหละครับผมว่า
เอ อ
หลายคนบอกเคมีเข้ากันมากๆอยากจะเห็นซีรีส์หรืออะไรที่แบบมันเยอะกว่านี้ไหมได้
เข้ากัน
<laughs> โอ้ซีรีส์เหรอฮะ
ยินได้ยินกระแส
อืมก็จริงๆก็น่าสนใจ
เออ
<laughs> ก็อยากเห็นเหมือนกันฮะ
จินได้ใช่ไหมคะ
เอ่อได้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 
พี่ไม้วายได้อยู่นะ
จิ้นได้
ได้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 
ได้ใช่ไหมไม่ติดใช่ไหมวายพี่พี่ไมค์
เออได้
ได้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 
ไมโครก็ได้
เออแฟนๆก็ชมว่าบางบางมุมพี่ไมค์กับพีพีก็คือหน้าคล้ายกันด้วย
หน้าเหมือนกัน
คือตอนแรกผมก็ไม่สังเกตเหมือนกันแต่พอไปดูรูปเก่าๆอะไรพวกเนี้ยแล้วยิ่งตอนเนี้ยพีพีผมดำด้วยก็แบบ เออมันก็มีส่วนคล้ายเราตอนเด็กๆเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วมีงานหลังจากนั้นนะครับพอกับ feedback มันดีขนาดนั้นมีงงมีงานอะไรตอนเนี้ยให้มาทำร่วมกันมีพอจะติดต่อมายัง
มีหรือยังนะ
คิวไม่แมทช์
พีพีคิวแน่น
พีพีคิวแน่นอน
นี่เป็นคนที่สองที่พูดแล้วนะก่อนอันนี้เป็นไบ
อ๋อเหรอ
ใช่ไมค์
ก่อนก่อนอันนี้เป็น
คือถ้าก็พีพี
คนที่สองอะนะ
บิวกินบอก
คิวแน่นอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เออใช่ เออเรามีใช่ไหมแต่เรามี
อ๋อผมมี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 อยู่ครับเพิ่งกลับมาก็ค่อยๆค่อยๆ
เออ ค่อยๆเคลียร์ได
พีพีไปเคลียร์คิวมาก่อน
้ เออคนที่สองแล้ว
อ่า
น้องเขาฮอตกว่าเราเหรอ
นะที่พูด เออ
ฮะ
น้องเขาดูฮอตกว่าเราเหรอฮะ
ฮอตสิ
เพราะเขาเป็นไฟบอยไง
แต่คือพี่ไมค์เขาได้
เขาเป็นไฟบอย
เขาเป็นใครวะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
เขา เพลงให้ด้วย
เออ
เขาเป็นไฟบอยอะไรเงี้ยอาจจะมี
แล้วเราอ่ะเราเริ่มลังเล
เออ
ผมมีความลังเลนิดนึง
เออมันไม่ขายเพลง
แต่ขอแต่ขอ
ขายเพลงตลอด
แต่ขอคิวพีพีเนี่ยต้องขออนุญาตบิวกินด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับได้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 บิลกินครับ
เออ
เออแต่เรียกแต่เรียกว่าครั้งนี้ก็คือแฟนๆน่าจะได้เห็นไหมตลอดทั้งปีแหละ
อ่าโอเคไหม
<laughs> ก็ปีนี้ก็คงจะได้เห็นมากขึ้นมากกว่าปีอื่นๆอะไรเงี้ยครับผม
อืมการแสดงงานแสดงจะได้เห็นเป็นแบบจริงจังไหมอืม
เอองานแสดงเหรอก็ อาจจะได้เห็นคือผมก็รอดูบทพวกนี้ซะมากกว่า
มีติดต่อเข้ามาบ้างเลย
มีติดต่อเข้ามาเยอะครับผม แต่ถ้าถ่ายปีนี้มันยังไงมันก็ได้เห็นปีหน้าอยู่ดี
เป็น
อ่าใช่
อ่าเป็นพวกซีรีส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมสั้นๆเหรอ
มีหมดครับทั้งซีรีส์ทั้งหนังพวกอะไรพวกนี้ครับผม
อ่า
ก็รอดูกันต่อไป
อืม
ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับกลับมาแล้วครับยินดีรับใช้
อยากจะถามมาถาม